อ่าครับสวัสดีครับ ให้เราจะพามาดูภาพโดยรวมนะครับหลังจากที่เมื่อวาน ผมได้เก็บขอบ ไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ เราจะพามาดูภาพโดยรวมของเรานะครับผม จากฝั่งนี้ นี่ครับบ่อของเรานะครับผม เราจะไปดู คันเหลืองนะครับเขาจะลงไปทำอะไรต่อนะครับนะ เราไปติดตามกันเลยนะครับผม เออพานั่งรถชมนะครับ นี่ครับบ่อของเราครับ ก็มีโค้งมีเว้ามีลึกมีตื้น นะครับผม เพื่อไว้เลี้ยงปลานะครับ นี่แหละครับหน้างานของเรา บ่อนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม เป็นบ่อแรกนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้เก็บขอบเมื่อวานเล็กน้อยเป็นบางส่วนนะครับ เพื่อให้เจ้าของสวนได้มาปลูกหญ้าแฝกหรือปลูกพวก กล้วยพวกอะไรตามนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นต้นประดู่นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ประดู่ดิไม้พยุงนะครับผม พูดผิด อยู่ตรงเกาะพอดีแล้วเราจะทำเกาะให้ครับ นั่นนะครับคันเหลือง จะลงไปเจาะต่อนะครับผม ภาพโดยรวมของเรา นี่ครับ ที่เราเก็บงานเมื่อวานนะครับผม แต่ยังไม่เสร็จหรอกครับผม ยังเก็บวันนี้ต่ออีก นี่ครับงาน ก็มีโค้งมีเว้านะครับผม เอาตามธรรมชาติครับ จะให้ดูครับนะ เอาครับผมเดี๋ยว ขอทำงานก่อนนะครับ แล้วมีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ